มีบางอย่างที่อยู่ในใจเขาที่เขาอยากให้คุณรู้ แต่เขายังไม่กล้าที่จะบอกกับคุณ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งนั้นคือเรื่องใดนะคะ อยากให้รู้แต่ไม่กล้าที่จะบอก คำทำนายเป็นพลังงานรวมนะ ไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคำทำนายไม่สามารถที่จะตรงกับทุกท่านได้นะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งนั้นคือเรื่องใด ได้ไพ่ Hermit ขึ้นมานะ ได้ไพ่ The Magician ค่ะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ได้ไพ่ Justice ค่ะ ได้ไพ่สองถ้วย แล้วก็ได้ไพ่ The Lovers นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งนั้นคือเรื่องใดนะคะ ที่อยู่ในใจเขาแต่เขายังไม่กล้าบอกคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนที่สื่อสารไม่เก่ง เป็นคนที่พูดไม่เก่ง นะคะ เขาไม่ได้พูดง่ายๆว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่คนช่างพูด แล้วก็ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขาค่อนข้างจะตั้งใจนะ ตั้งใจกับคุณมากๆในความรักครั้งนี้ แล้วก็ตั้งใจมากๆในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจเสมอนะไพ่เมจิเชียน เขาคิดวางแผนอยู่ในใจเสมอ เกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าโอเคแหละ ในการคบหากันนะก็เหมือนกับเออมีการติดต่อกัน มีการพูดคุยกันไปเรื่อยๆ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะค่อนข้างราบเรียบ แต่มีความราบรื่น แล้วก็มีความสุข นะคะ ต่างคนต่างมีความสุขในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาก็มีความสุขที่ได้รักเรา ได้เป็นแฟนกับเรา ได้เราเป็นคนรักเราก็เช่นกัน เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนรักที่ดีของเรา เป็นคนรักที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ เป็นคนรักที่เขามีความชัดเจนในทุกๆการกระทำนะคะ ทำให้เรารู้สึกสบายใจและมั่นใจ ไม่มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะคะ แต่ในใจเขามีอยู่อย่างหนึ่ง ที่เขาตั้งใจที่จะทำให้กับคุณ นะคะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้ เขากำลังลงมือทำ อยู่ในขั้นตอนของการคิดการวางแผนการลงมือทำของเขานะคะ ซึ่งการที่เขายังไม่กล้าบอกคุณ เพราะเขาอยากจะให้ทุกอย่างนะคะ มันสำเร็จออกมาเป็นรูปเป็นร่างตามที่เขาตั้งใจไว้ก่อนนะคะ เมื่อถึงวันนั้นแล้วเขาจะบอกคุณนะคะ นั่นก็คือเขาอยากจะสร้างอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเอาไว้ เขามองถึงในเรื่องของการสร้างครอบครัวกับคุณ การมีทรัพย์สินนะคะ การมีความมั่นคง เขามองถึงจุดนั้นแล้วในตอนนี้นะคะ เมื่อถึงวันนั้นวันที่เขาพร้อมนะคะ เขาสามารถก็เริ่มมีกำลังพร้อมในเรื่องของกำลังเงินกำลังทรัพย์ที่เขาพร้อมแล้วนะคะ วันนั้นเขาจะบอกคุณแน่นอน สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจเขาในตอนนี้นะคะ เขาอยากที่จะมีในเรื่องของการมีบ้าน นะคะ พอมีบ้านมีอะไรอย่างมั่นคงแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะขอคุณแต่งงาน เพราะว่าเขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขาเสมอมานะคะ ตลอดเวลาของการคบหาระหว่างคุณกับเขา เขาตั้งใจมาก เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ แต่ยังไม่กล้าที่จะบอกคุณนะคะ เขาตั้งใจว่าถ้าในวันหนึ่งที่เขาทำสำเร็จแล้วมาถึงได้ครึ่งทางแล้วนะคะ วันนั้นน่ะเขาจะเปิดใจบอกกับคุณนะคะว่าเขามีสิ่งนี้ที่เขาตั้งใจจะทำให้กับคุณ เขาอยากทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะได้คุณเป็นคนรัก กับเขาไปนานๆอย่างนี้นะคะ เรียกว่าเขาตั้งใจที่จะมีคุณไปตลอดชีวิตของเขาเลยค่ะ